เหมียวเล็กมาสวัสดีทุกท่านนะคะ อ่า คลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ ดู อ่า <laughs> เหมียวเล็กก็ร้อนนะคะ ร้อนแล้วเขาก็นอนแบบ <laughs> นอนได้ไม่ถึงสามนาทีนะคะ แล้วก็เห็นแม่แล้วก็ลุกขึ้นมา เป็นแบบนี้เลยนะคะ อากาศร้อนมากนะคะ ร้อนมากวันนี้ ร้อนเกินคำบรรยายค่ะ ร้อนจนตอนนี้ก็นุกก็ปวดหัวอยู่นะคะ ก็เลยกินยาแล้วคิดว่าจะนอนแล้วนะคะ มันร้อนจริงๆค่ะ ร้อนจริงๆ เด็กๆก็ร้อนเหมือนกันน่าสงสารนะคะ ฤดูร้อนบ้านเราก็ร้อนดูไม่จืดเลยนะคะ ร้อนแบบ เขาเป็นสัตว์เนาะ เขาก็ร้อนกว่าเราหลายเท่า เพราะว่าเขาตัวเขาอะมีขน พูดถึงกับสามบุญนี่ก็น่าสงสารนะคะ เพราะว่านุกเคยอยู่บ้านไม้มาก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาอยู่บ้านหลังนี้เนาะ เคยอยู่บ้านไม้เก่าๆ ผุพังมาก่อน สังกะสีหลังคาสังกะสีคือแบบ ตอนนั้นที่แม่ เอ่อ แม่สามสีกับถุงทองนะคะ มีแค่แม่สามสีกับถุงทองตอนนั้นที่นุกเลี้ยงอยู่นะคะ ที่บ้านหลังเก่าตอนในหมู่บ้านเก่าที่เคยอยู่ เขาอยู่ได้เพราะเขาไปหลบอยู่ใต้ตู้นะคะ ใต้ตู้ ใต้ตู้เสื้อผ้า สมัยโบราณมันจะมีช่องข้างล่าง เขาอยู่ได้เพราะเขาไปหลบใต้ตู้ใต้เตียงนะคะ มันร้อนจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ นุกก็เลยเข้าใจไปว่าพวกสามบุญนะเขาร้อนแค่ไหน ยิ่งเป็นแมวเนาะ ยิ่งตัวเขามีขนเนาะ ยิ่งร้อนมากเป็นหลายเท่านะคะ แต่ก็สบายใจได้แล้วนะคะ เพราะว่าจนช่วงท้ายคลิปจะเห็นช่างเขาก่ออิฐขึ้นมาช่องสุดท้ายก็จะเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวนุกรอกรงนะคะ ถ้ากรงเขาส่งมาถึง ก็จะเอาไปประกอบให้เด็กๆได้อยู่ข้างล่างเลยนะคะ ตอนกลางคืนแม่เขาอาจจะเอาขึ้นไปนอนด้วยข้างบน เพราะเขาเป็นห่วงลูกเขานะคะ เพราะมันไม่ร้อนนะคะ กลางคืนมันจะไม่อบอ้าวเหมือนกับกลางวันเดี๋ยวก็จะรอชมคลิปนะคะ นุกจะไปทีเดียวเมื่อตอนที่กรงมาถึงแล้วก็เพื่อนมารับ แล้วก็จะไปประกอบกรงกันที่บ้านเพื่อน แล้วก็ไปดูสามบุญเขาอยู่ข้างล่างเขาจะมีความสุขแค่ไหนนะคะ จะโคคนละบรรยากาศกับข้างบนแน่นอนนะคะ คนละอากาศเลยนะคะ อันนี้ก็ชมเด็กๆในบ้านไปแล้วก็พูดถึงสามบุญไปนะคะ พี่ทอง พอนุกเปิดประตูหลังบ้านนะคะ เด็กๆเขาจะมา อยู่ตรงนี้เลย เพราะว่าอากาศข้างนอกก็เข้ามา มันระบายอากาศอยู่นะคะ เขาก็จะมาอยู่กันตรงนี้ก็ดีไปนะคะ ก็ดีไป เวลานุกอยู่บ้านนุกก็เปิด แต่เวลาที่นุกไม่อยู่นุกก็ไม่อยากเปิดเท่าไหร่ ถึงมันจะมีเหล็กดัด มีกุญแจล็อกอย่างดีก็เผื่อมีลมมีฝนพายุนะมันสาด มันสาดแล้วประตูมันจะตีกลับไปกลับมา มันก็ไม่ดีนะคะ แต่ตอนช่วงนี้ได้ปิดเทอมได้อยู่บ้านก็ ก็เปิดไว้ เดี๋ยวพี่ทอง เขาเดินนิดเดียวเขาก็เหนื่อยแล้วค่ะพี่ทอง มากินน้ำค่ะ มากินน้ำ พิการตั้งแต่เกิดนะคะ พิการขาหน้าข้างซ้ายตั้งแต่เกิด ตั้งเลี้ยงมาตั้งแต่เกิด ว่านุกเป็นคนตัดสายสะดือพี่ทองเองนะคะ ตกออกมาจาก อ่า ช่องคลอดแม่สามสีนุกก็ ตัดสายสะดือเลย เพราะว่า มีตัวเดียวด้วยนะคะ พี่ทอง เป็น เป็นลูกโทนนะคะ พี่ทอง มีสามสีนี่ค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ที่เมตตาสามบุญค่ะ ดูค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว สำหรับคลิปนี้นอนหลับฝันดีนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ